สวัสดีค่ะวันนี้อาเอาเคสเสริมจมูกใหม่ด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนมาให้ดูนะคะอ่าอันนี้เป็นรูปก่อนทำนะคนไข้ไม่เคยทำจมูกมาก่อนแต่ว่ามีโครงจมูกเอียงค่ะจะเห็นว่าโครงจมูกเนี่ยมีความโค้งนะคะ มีความมีความโค้งเอียงเล็กน้อยแล้วก็บิดนิดนึงนะคะก็คนที่โครงจมูกเอียงนะคะถ้าเราเสริมซิลิโคนนะคะซิลิโคนจะไม่สามารถวางแนบไปกับโครงจมูกได้ค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องซิลิโคนเด้งซิลิโคนลอยหรือว่าเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งได้แต่อันนี้ค่ะคือเราใช้เทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนค่ะคือใช้กระดูกอ่อนหูในการยกปลายจมูกให้ปลายยกขึ้น แล้วก็ส่วนตรงสันจมูกเนี่ยเราใช้เป็นตัวเนื้อเยื่อเทียม Human เอ ดี เอ็ม นะคะแบบสำหรับเสริมสันจมูกโดยเฉพาะนะคะ เนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็จะสามารถที่จะแนบไปกับโครงจมูกของคนไข้นะคะได้ทุกจุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เห็นความเบี้ยวเอียงนะคะจะไม่เห็นแบบขอบหรือหลุดแกนคือจะดูเป็นธรรมชาตินะคะแม้กระทั่งในคนที่โครงจมูกเอียงเนี่ยก็สามารถที่จะเสริมได้โดยที่ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูว่าจมูกเอียงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของปลายจมูกเนี่ยที่ยกขึ้นเนี่ยก็คือเราใช้กระดูกอ่อนหูในการยกปลายนะคะยกกระดูกอ่อนปลายจมูกขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดคอลูเมล่าลงมาก็จะดูว่าจมูกเนี่ยสวยเป็นธรรมชาตินะคะเหมือนคนที่ไม่ได้ทำจมูกมานะคะอ่าถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยก็จะไม่รู้ว่าคนไข้เนี่ยทำจมูกมานะคะ แต่ว่าจมูกเนี่ยก็คือจะโด่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นรูปทรงที่ สวยขึ้นกว่าเดิม โอเคอันนี้เป็นเคสหนึ่งเดือนอ่ะเป็นยังไงบ้างคะที่ทำมาดีไหม
ค่ะชอบมากเวลาแบบ อ๋อเวลาเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วถ่ายรูปก็คือจะมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจมากขึ้นค่ะ
มีคนชมไหม
ค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ